ฉันจะอธิบายยังไงดี สมัยตอนที่ฉันยังเป็นเด็กนะ ฉันน่ะ ชอบดูการ์ตูนมากเลย แล้วฉันเนี่ย ก็สงสัยมาตลอด ว่าทำไม พ่อแม่ถึงได้ชอบดูแต่ข่าวกันทุกวี่ทุกวัน ฉันเนี่ยตั้งใจไว้เลยนะว่าตลอดชีวิตเนี่ย จะไม่มีวันเลิกดูการ์ตูนเด็ดขาด แต่พอโตขึ้น ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปเอง เรื่องบางเรื่องอะนะ กว่าที่เราจะเข้าใจเนี่ย บางที ต้องใช้เวลาเกินครึ่งชีวิตเลยนะ ที่พูดเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะมายกตัวเองว่าแก่กว่าแล้วเก่งกว่านะ ฉันก็แค่ มีโอกาสได้เป็นวัยรุ่นมาก่อนเธอ ถึงได้เข้าใจอะไรได้มากกว่า ยังมีอีกหลายอย่างนะ ที่เธอจะต้องเจอ หลายอย่างเลย ที่ไม่ได้เจอกับตัวเองเนี่ยจะไม่มีทางเข้าใจ อย่างเช่น รับเช็ค วางบิล ยื่นภาษี อธิบายกันให้หัวแตก ถ้าไม่เจอกับตัวเองก็ไม่เข้าใจหรอก
มันจะเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมลุง ที่ เขาว่ากันว่า ความเจ็บปวดจะทำให้เราโตขึ้น
อืม
ตอนนี้หนูอายุ17ก็หมายความว่า อีกตั้ง40กว่าปีหนูถึงจะแก่เท่าลุงตอนเนี้ย
อืม
หนูก็คงยังต้องเจ็บอีกเยอะเลยใช่ไหมอะ หนูแค่ ไม่อยากเจ็บอะ
มันไม่ได้หรอกนะ แบบนั้นนะมันฝืนธรรมชาติ เราเป็นมนุษย์ เรามีชีวิต มีความรู้สึก แล้วถ้าเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจธรรมชาติแล้วก็ วันหนึ่งที่เธอโตขึ้น เธอจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมากเลย เธอจะเริ่มมีมุมมองใหม่ ว่าแสงแดดอ่อนๆที่ไม่ใช่แดดร้อนๆตอนเที่ยงวันของประเทศไทยเนี่ย มันก็ทำให้รู้สึกดีได้เหมือนกัน แล้วก็ลมที่พัด เบาๆ มาสัมผัสกับเหงื่อบนผิวหนังของเธอเนี่ย ก็สบายไปอีกแบบ
หนูสารภาพเลยนะลุง ว่าก่อนหน้าเนี้ย หนูไม่เคยเชื่อเลย ว่าลุงจะเข้าชิงซีไรต์อะไรนั่นอะ แต่ตอนนี้หนูว่าหนูเข้าใจแล้วแหละ